ชิมค่ะชิมค่ะนี่ให้ดูจาน โอ้ จานใหญ่มากเลยอะ
แล้วเลี้ยวซ้าย
ไหนวะ
เนี่ย
อ๋อเนี่ยมีป้ายนั่นน่ะ
อัมพวาราเมนเนี่ยนะ
อ่าใช่
ป้ายเด่นเลย โดนก๋วยเตี๋ยวข้างนอกดักมาแล้ว
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ฮะ
เลี้ยวซ้าย อยู่ในสวนมะพร้าวนี่
สิ ไม่ต้องห่วงในนี้สวนมะพร้าว
อืม
ให้มีที่นั่งกินเถอะ เห็นท้ายรถแล้ว
ตรงโค้งตรงโค้ง
เห็นท้ายรถ
แล้วโค้งไปหน่อยหนึ่ง
เห็นท้ายรถแวบ
เลี้ยวซ้าย
เอ๊ะเลี้ยวซ้ายเลย
ๆแถวยาว นะฮะ เนี่ยซ้ายเนี่ย
บอกให้เลี้ยวซ้าย
อ๋อซ้าย ได้นี่นะ
อ่าซ้ายนี้
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ เห็นรถแวบ
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ๆเห็นรถคัน
นั่นน่ะมีรถจอดอยู่แล้ว
นึงนะ ใหญ่แถวยาวใช่ไหม โอ้ยเห็นตูดอีกคันนึงข้างนอกคันนึง เฮ้ยยังได้ยังได้
ถึงแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เฮ้ยมีที่ นั่นจอดแล้ว
จ้ะ
ต้มยำกะทิโอราเมนนะคะ
ต้มยำมันเป็นยังไงอะคะ
เป็นน้ำต้มยำแล้วก็จะใส่ตัวหมูเป็นหมูชาชูเนี่ยใช
อ๋อ
่
งั้นเอาต้มยำหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ถึงกระสือ
ได้ค่ะต้มยำหนึ่งค่ะ
มันก็แบบบ้านๆดีเนอะ อันนี้ที่เราสั่งไปเมื่อกี้ต้มยำนะคะเขาก็จะมีเป็นหมูอะไรนะหมูซาซูใช่ไหมเนี่ย อุ้ยหอม ชิมน้ำก่อน อุ้ย
เรื่อง กระดาษ
อร่อย มันก็มีเป็นหมูชาชู ชิมว่ะ อร่อย ชิมเส้นก่อน อยากกินแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ที่ทำนี่เป็นทงคัตสึใช่ป่ะคะ
ใช่ครับผมทงคตสึครับไม่ใช่คัต
อ๋อทงคัตสึ
ทงคตสึ ถ้าคัตสึหมายถึงหมูทอด
อ๋อ
เราน้ำซุปกระดูกหมู
เมื่อกี้ชิมต้มยำไปแล้วรสชาติอร่อยดีค่ะ
อ๋อ
แล้ว อันนี้ที่เราสั่งมาเป็นทงคัตสึนะคะเดี๋ยวชิมก่อน น้ำหอมมากเลย รสชาติแบบว่าชิมหมูนิดนึง รสชาติ อร่อย น้ำซุปเขาหอมอ่ะ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ เดินเข้าไปด้านในเลยค่ะแล้วก็เมนูเราก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ เขาก็จะมีเมนูแนะนำบอกเรานะคะ